กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคีพารวยเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดก็จะพามาตามอาจารย์แหล่เนาะค่ะ กะโค้งสุดท้ายของเพิ่นเนาะค่ะในมื้อนี้ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าห้าเจ็ดเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะถ้าเข้ามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราเนาะค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะ มารับชมรับฟังนำกันค่ะ
หนึ่ง
สวัสดีค่ะอาจารย์แด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นจังไดเนาะอั่นว่าเห็นหลายมื้อไปแล่นรถเพิ่งมาบ่ค่ะ
แม่นครับไปเรียนรถ มื้อ มีงานก็ไปงานแล่นพริกไปราชบุรี
อืม
แล่นพริกไปราชบุรีแล้วก็ใส่อาหารทะเลกลับ
อ
อ๋อโอื
ม
เมื่อยหลายวันแอ้แหล่เลย
้ ลำบาก
ว่าสิมาหาอยู่เห็นเมื่อยหมู่ว่าน
ครับเมื่อวานนี่เมื่อยหลาย มื้อว่างก็ไป หาทางพุ่นล่ะแนวอาชีพหลักๆก็คือทางพุ่นน่ะนะ
โอ้ครับ
ค่ะ
<coughs> โทษครับ
อ่า
แนว มื้อ มันเป็นมันเป็นหน้าตัวพี่น้อง หน้าหากินก็หากินไปซั่นครับ
เออครับยังมีงานก็ไปครับว่างก็มาไทย
แม่นครับ มื้อว่างก็ไปเฮ็ด
อ่า
YouTube นำเขาเจ้า
เฮ็ดยูครับเฮ็ด YouTube
แม่น
ครับส่งเลขเล็กเลขดีให้ เอฟ ซี เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เป็นจัง
ใกล้ใกล้สิได้เซามีแรงแล้วหลังบ่ดีหลาย
โอ
ปวดหลัง
้
โอ้หลังปวดหลัง
แม่น
ค่ะบัดนี้อันฝันดีแล้วบ่ค่ะตัวเลขแนวทางเป็นจังไดงวดนี้
ฝันดีไป ฝันแล้วเดะฝันสองมื้อสองฝันเอาง่ายๆบ่แม่นสองมื้อดอกสองเที่ยตั้งแต่ปล่อยคลิปมาเดะ
โอ้
ปล่อยคลิปมา เมื่อคืนนี่ฝัน ฝันว่าเขาแบกสอบข้าวมา
เพื่อนเนี่ย
แม่นครับ
อืม
เขาแบกสอบข้าวมาให้สามสอบ เอาคือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดนา
อืม
คือจั่งบ่ได้ไปนั่นนำนา นำเขาเจ้าซั้นดอก เขาเจ้าเลยแบกข้าวมาให้ว่าซั้น
เขาแบกเขามาให้
แม่นครับ
ฝันดีปานนั้นตัวอาจารย์
แบกมาแต่ไกลพู้นเด้อเขาเจ้าว่า แบกมาแต่นาพู้นเลาว่า
เออ
แบกข้าวมาให้เจ้าเลาว่า เอาคือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดให้ผู้ใดเฮ็ดนา
ผู้ชายบ่แบกมา
แม่นครับแม่น ผู้ชายส่ำห้าสิบหกสิบห้าสิบกว่ากว่านี่ล่ะ ถ้าแม่นอายุก็ได้
อืมหาสิบ
มื้อนี้มื้อนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเลยเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
ย้ำโค้งสุดท้ายให้ครับ
ครับผมอ่าถือว่าเป็นโชคดีของ เอฟ ซี
ครับ
บัดนี้ อาจารย์แหล่สิซื้อบ่งวดนี้บอกแล้ว
บอกแล้วบ่ได้ซื้อดอก
อืม
ครับโอ
ให้แม่บ้านซื้อเอาเนาะ
้
แม่บ้านเฮ็ดเอา
คันบอกไปแล้วซื้อบ่ได้
บอกไว้แล้วบ่สิซื้อเลยพี่น้อง
ครับ
อืม
แต่ซื้อแล้วมันมีบทเรียนเลย
อืม
อืม
บทเรียนความอยากได้ความความโลภของเจ้าของนั่น
อืม
ว่าลองซื้อมันก็น่าหั่นดอกงวดบอกเขาเจ้ารอ YouTube มันละแปลงพี่น้อง
อืม อ๋อ
อืม
ก็เลยบอกถ้าจะออกจะบอกก็คือบ่ต้องซื้อ
อืม
มันพอสิเข้าได้อยู่
อืมเป็นเคล็ดเนาะ
แม่นครับถามว่าเป็นเคสตัวกับมันก็มันก็แต่มันก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละ
ครับ
แม่น
มันก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นแนวนั้นแหละก็คือถ้าบอกเราก็บ่ต้องซื้อ
อืม ให้ เอฟ ซี ซื้อก็พอ
แม่นครับแล้วแต่เขาเจ้าสิไปเฮ็ดกันเอา
ครับผม
มีหน้าที่บอกคนบอกอยู่พี่คนออกอยู่กรุงเทพเด้อพี่น้อง
เป็นแนวทาง แม่นเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับถามว่าตัวเลขเปลี่ยนบ่ตัวเลขสามตัวบ่เปลี่ยนเด้อพี่น้อง
อืม
หกแปดสองก็ยังอยู่หกแปดสองคือเก่าพี่น้อง
ครับ
ตัวเก่าบ่นี่
แม่นครับ
ยังย้ำหกแปดสองคือเก่าแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ
อืมแล้วบัด้นี้ที่ฝันว่าเขาแบกเขามาให้สามกระสอบบ่
เพิ่มเติมครับ
มันสิเป็นตัวใด
เพิ่มเติมแบกเข้ามาซื่อๆบ่พอเด้อพี่น้อง
อืม
มีเงินทอนค่าข้าวมาพร้อม
เออ
ปาด
มีเงิน
แถมหอดเงินให้หอดเขา
แม่นครับ
โอ้ เงินทอน
โอ้ฝันดีปานนี้แล้วเนาะ
คือรู้สึกแม่นเจ้าของเมื่อยหลายบ่หรือจั่งใดวานเมื่อยหลายฝันบ่เนี่ย
โอ้ ขันเมื่อยบ่ฝันดอกครับ
แม่นถ้านอนธรรมดามัน
คนคนบ่อีหลีบ่ฝันเด้
ปกติถ้าผมบอกเลขเนี่ยก็คือบ่เพิ่นสิมาย้ำอยู่ก็เทื่อสองเทื่อก็มันก็เป็นไปไปจั่งซี้ล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็บ่หนีตัวเก่าจั่งซี้นะ
อืม
งวดนี้ก็หกแปดสองก็อยู่คือเก่าครับพี่น้อง
อืมอยู่คือเก่า
อยู่คือเก่าผู้ใดซื้อได้ก็สบายใจนำครับหาสลากรัฐบาลรัฐบาลได้ก็ดีใจนำ
ครับ
บ่ต้องไปเปลี่ยนเลขครับตัวเก่าแน่นอน
อืม
เพิ่มเติมมาก็คือ <coughs> เงินเจ็ดสิบสามบาททอนค่าข้าวนี่ล่ะพี่น้อง
อืม
เพิ่มเติมคือเจ็ดสิบสามบาททอนค่าเขา
แม่นครับ พร้อมแบกข้าวมาสามสอบ
เอา ครับผม
พร้อมเงินค่าชาวนาอีกเจ็ดสิบสามบาท
เจ็ด เจ็ดสิบสาม
อืม
โอ้เงินทอนเจ็ดสิบสามเจ็ดสามบ่ค่ะบัดนี้
แม่น
เพิ่มเติม
คือฝันว่าเขาเจ้าเอาเงินทอนค่าเขามาให้
แม่นให้เทิงข้าวให้เทิงเงิน
ให้เทิงเขาให้เทิงเงิน
แม่น
ครับเจ็ดสิบสามนะครับ
คือจั่งบ่ได้เป็นผู้ใดชาวนานะนาก็ยังเอาเฮ็ดเอาเองอยู่ซั้นดอก
โอ
อืม้ โอ้ฝันดีคักปานนั่นตัวเนาะเขาเอาเขามาส่งแหม
แม่นครับ
ฝันจังซี่มันก็เข้าโลดแล้วเลข
<coughs> สมัยเดี๋ยวนี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์อิหยังก็ซาเล้งซาเล้งซาอั่นอีแต๊กรถพ่วงเนี่ยมาส่งถ้ามันมาส่งเดี๋ยวนี้แบกพู้นเดะแต่กี้แบกมาเนาะ
รถพ่วงมอไซค์พ่วง อืม แบก
อืม
ในความฝันน่ะแบกมาเลย
สามกระสอบนี่ล่ะ
แม่นครับ
สิตีเป็นตัวใดคอมเมนต์มาใต้คลิปได้
แบกข้าวมาสามสอบ กับเงินเจ็ดสิบสามบาทค่าซองหน้า
อืม
แต่ว่าเลขหกแปดสองยังอยู่คือเก่าครับพี่น้องถามความมั่นใจว่ามั่นใจว่ามั่นใจครับ
อืม
อยู่ในสามตัวนี่แหละพี่น้อง ออกแน่นอน แต่ว่าให้พี่น้องไปใส่วิจารณญาณใส่วิชากันเอาเอง
ครับผม
มากกะจังตามเนาะอาจารย์แหล่ค่ะ
ครับ มักกันจังตามบ่มักก็ผ่าน
ครับ
อาจารย์แหล่ก็ให้ไว้เป็นเพียงแนวทางเนาะ
และ แนวทางงวดนี้หลายครับพี่น้อง หลายหลายช่องหลายทาง
ครับ
ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งพี่น้อง
อืมแนวยามมันออกเพิ่นก็หมุนอยู่กรุงเทพเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็นั่ง
ผู้บอกก็นั่งโยโคอยู่นี่พี่น้อง
นั่งฝันอยู่นี่ล่ะ <laughs> บอก
อืม
นั่งโยโคอยู่นี่ละแต่ว่าผู้ออกหมุนอยู่พุ่นกรุงเทพพุ่น
อ่า เออแต่ว่าอั่นถือดูเทได้อาจารย์แหล่นี่ก็สิได้มานำนี่ก็คือว่าเพิ่นเพิ่นถือดู
ครับ
เพิ่นถือดูถือเลขบ่แม่นซุงวดเอาโลดคนอีหยัง
มันจั่งใดดอก ถ้าบอกคนน่ะ คืองวดงวดก่อนน่ะ
อืม
ถามว่าเป็นหยังคือบ่กล้าบอก ก่อนก่อนนั่นเป็นหยังคือบ่กล้าบอก
อืม
ถ้าจะบอกแล้วเจ้าของมีความมั่นใจเจ้าของน่ะ
อืม
บอกเขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าบ่ถูกแนวเขาเจ้าตั้งความหวังไว้นำเราเนาะ เอาบอกง่ายๆซะเถาะ
อืม บอกว่าถือเขาก็สิให้อีกว่าติ
บอกบ่งวดนี้อย่าบอกบ่ถูกอย่าให้เด้อพี่น้องอย่าให้กันเด้อ
<laughs> แตกเด้อเด็กหัวผู้ขาสิแตก <laughs> เพิ่นเว้าสุดนั้นหัวบ่เศร้าคิดพ้อบ่เศร้าเด้อาจารย์แหละ
บอกบ่ถูกอย่าให้
ค่ะก็เป็นแนวทางเนาะพิจารณา
อ่า
ก็เอาไปเป็นแนวทาง
เบิ่งเด้อค่ะ เอฟ ซีค่ะเป็นสื่อกลางค่ะ
แต่ว่า มักตัวใดตัวมักมักคักๆนี่
มักแปดสองกับเจ็ดสาม
แปดสองอื
มัดแปดสองกับเจ็ดสามนะพี่น้อง
มมักแห้งมันบ่
อาจารย์แหล่มากคือแปดสองว่ะ
แปดสองกับเจ็ดสามมาซั่นตัวมักเอาดึงลอตเตอรี่ไว้หลายแล้วบ่
ลอตเตอรี่แม่บ้านดึงไว้ค่าสอบเนี่ยพี่น้อง
มาดึงไว้ค่าสอง
อืม
โอ้งวดหนึ่งเบิดหลายปานใด
เจ้าของเจ้าของมือหนึ่งไปย่างไปนำก้นเขาว่าสิไปดึงลอตเตอรี่
อาจารย์ซื้อเลขนี่ อืม
เขาบ่ให้ซื้อนะ
อ๋อ
ขนาดยื่นมือไปซื้อเขาตบมือนะพี่น้องแล้วมันดึงเนี่ยอะไร
เออ
เอาไว้ซื้อดึงหลายๆเออ
ดึงก็บ่ได้ บอกได้อย่างเดียวมันเบิดสีงวดที่สี่
แสดง แสดงว่าเบิดหลายเติบอยู่เนาะซื้อเลขแต่ละงวด
กะลอตเตอรี่ถือเงินไปหาพัน
อืม
เหลือเงินมาสักบาทเหลือเงินมาสองร้อยกว่าบาท
<laughs> แสดงว่ามักมักเลขมักเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่แต่ก็ได้เด้อเนาะคุ้มค่าอยู่เด้อเนาะอาจารย์แด่
ในบ้าน ครับ ก็พอได้อยู่ครับลอตเตอรี่ก็
อื ม
มันมันขึ้นเงินง่ายไหมพี่น้อง
ค่ะมันขึ้นได้แล้วก็ไปหาขึ้นรถเนาะ
ได้แล้วก็ไปหาขึ้นรถมันรางวัลมันหลาย
อืมยามใดสิเอารางวัลที่หนึ่งบัดนี้
มือไว้อย่าว่าอย่าว่าขึ้นจากได้คือคือตามความคิดจากของเนาะความคิดจากของกับสาธุเด้อไปเฮ็ดบุญหม่องใดก็ถือรางวัลที่หนึ่งได้ไหมพี่น้องไปเฮ็ดหม่องใดก็ถามถือรางวัลได้ไหมโลด
โอ้ โอ้ยให้ตึมตึมได้แล้วนี่ข้าวหนาหนึ่งได้แล้วนี่ คันถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ย
โอ้ยหัวเศร้าเหลื่อมทันทีเลยพี่น้อง
ครับผม <laughs> ครับ
ค่ะ จังใดก็ขอบคุณสำหรับแนวทางเนาะค่ะมีหยังถามบ่ค่ะไอ้
ครับอันนี้ อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์แหล่เพิ่นนะครับเนาะครับเพิ่นก็แบ่งปัน
ครับ
เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน
อันนี้
ไม่หยังนั่น
นี่หยังครับนั่น
มีของดีเหรอพี่น้อง
เห็นปะ
โอ้แม่นหยังเนาะบาดนี้จับนิ่งๆดูเอาคืองามแท้
เปิดไฟดู
อ๋อ
แม่นอีหยังบัดนี้
ลูกแก้วมรกตบ่ครับคือหยัง
อันนี้เพิ่นผมไปวัดที่ว่ากำลังสร้างเจดีย์อยู่ตอนนี้แหละพี่น้อง
โอ
อืม้
ครับ
วัดกำลังสิสร้างเจดีย์อยู่นี่แหละย่างไปแล้วไปเตะ
อืมก้อนหินบ่
ตี ตีนเตะเอา
โอ
อืม้
ว่าทางในพี่น้อง
เบิ่งแหน่
เบิ่งทางใน
บ่เห็นกายกล้องนะ
เป็นแสงไหม
โอ้มันเป็นหยังล่ะพี่น้องเอ้ยอ
แนมพันกล่องแนมพันไฟไหนวะไปสีสีเขียวไหนวะ
ืม อืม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 เนาะ
ตีนตีนไปเตะพี่น้องคือลูกแก้วอยู่ข้างใน
อืม
มันส่องถึงทั้งไฟเหมือนเหรอ
ค่ะเดี๋ยวเบิ่งเทละกล้องแปลกคือกันเนาะค่ะเนาะเอา
ส่องถึงทั้งไฟเหมือนเหรอ
โอ้เป็นคือเขียวๆเนาะ
โอ
แม่น
ได้มาโดน้แล้วบ่ค่ะ
คือมรกตใช่ไหม
เอาไปใส่กล้อง
ได้มาโดนแล้วบ่
ได้มาโดนไป
โอ้ครับ
อืม
ได้มาวางไปถ่าย YouTube หวดก่อนย่าไปเตะเอา
เอฟซี หยังเบิ่งซอยพิจารณาเบิ่งครับ
อันนี้บ่ที่ว่า
อยู่ในกล้องก็เป็นสีเขียวเนาะค่ะเอฟ
ได้มาถือเลขโลดเนี่ย
ซี ค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ได้มาจะเรียกเราบอกกับบอกบอกเรียกกับขึ้นในน้ำความฝัน
เจ็บ
<laughs> เห็นเลขแล้ว
เอาไป
เป็นอะไรกับพิจารณาเบิ่งได้ครับเด้ออาจารย์แหล่เพิ่นได้มาแต่
ค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์แหล่เนาะค่ะหกแปดสองค่ะเจ็ดสามแปดสองค่ะพี่น้องเอฟ
อยากฝันอันงวดบ่ให้ล่ะฝันว่าผู้ลิงก็เอาลูกแก้วมาให้
ซี ค่ะ ทางช่องก็เสนอเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ
แต่ว่าสีแบบนี้ มันว่าสี
ชอบก็ตามต่อค่ะบ่ชอบก็ปล่อยผ่านเนาะค่ะสำหรับแนวทางของอาจารย์แหล่ค่ะ
เอาไปเฮ็ดเอาไปถ่าย YouTube ไปถ่าย
ค่ะ
YouTube
ก็ขอขอบคุณขอบคุณเอฟ
ไปถ่ายไปถ่ายมาแบบ
ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันในคลิปนี้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวแล้ว ไม่นานมีสองเอา
ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อค่ะโชคๆมั่นๆเฮงๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะกราบสวัสดีค่ะ